โดน โดน โดนครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไอ้ทิวนะครับผมวันนี้ก็ชาวบ้านนะครับเขาเกี่ยวข้าวกันเยอะนะครับผมคาดว่าจะมีหนูนานะครับผมที่เขาเกี่ยวข้าวไปคาดว่าจะมีหนูนา ผมก็หนังอีติ๊กนะครับผม แล้วก็บรรจุกระสุนสัก100 ลูกนะครับผมไปหาหนูกันนะครับคืนนี้นะฮะ คอยดูครับว่าเราจะได้หรือเปล่า
มึงจะไปไหน กูบอกไม่ให้ไปใช่ไหมหาหนูอ่ะ เข้าบ้านเลยเดี๋ยวเข้าบ้านเลย
เอากูจะไปทำมาหากินแล้วมึงอะไร
กูบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไป
แล้วมึงจะไปไหน
ฮะ
มึงจะไปไหน
จะไปนอนแล้ว
ไปนอนแล้วมึงถือไปทำไม
เอากูจะไปเก็บ
มึงไม่ต้องไปหาหนูกับกู
กูจะไปนอนแล้วกูไปนอนแล้วแล้วมึงก็ไปนอนเลย
ไปหาหนูกับกู ไปหาหนูกับกูตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงเป้าหมายแล้วทุกคนนะครับนี่เป็นกลางนานะฮะ
เกี่ยวข้าวใหม่ๆ
นาที่เกี่ยวไปแล้วเนาะ ได้กลิ่นข้าวหอมนะครับผมคิดว่าน่าจะมีหนูนะครับผม
พอเห็นหมาวิ่งเมื่อกี้
พอเห็นหมาวิ่งเมื่อกี้หรือหมาไปกินหมดแล้ว
ใช่
นะฮะ
ปะ
ไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับผมไป นี่ไงอุ้ยโดนเต็มเต็ม โดนเต็มเต็มพี่น้องดิ้นดิ้นดิ้น โดนเต็มเต็ม เต็มเต็ม
ไหนอะ
อ้าวเหี้ยดิน กูคิ้วหนู
โดนเต็มเต็มเลย
โอ้
โดนเต็มเต็มเลยดิน
ดิน ทุกคนครับดูสภาพครับ รองเท้าก็ขาด ว้ยหนูก็ยังหาไม่ได้ คืนนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม เดินมาประมาณ รอบขนาดอะไรยังไม่มีหนูเลยนะทุกคน ก็ดูนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะ ก็ทีมงานก็กระจุยกระจายไปรอบเลยนะครับผม
โอ้ หาหนูทุกคน เดินไปเป็นกิโลกิโลแล้วผลสุดท้ายดู หนูสักตัวก็ไม่ได้
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูรองเท้าไฟ รองเท้าอะไรของมัน <laughs> ดูสภาพ เป็นไง ไหวไหม
อยากกลับบ้านแล้ว
อยากกลับบ้านอยากกลับบ้านแล้ว
ยุงกัดคัน
โอ้โห ไม่ไหวจริง เฮ้ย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  อุ้ย โดน โดน โดนครับ มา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  โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยครับโอ้ เสร็จโจร อยู่ครับ อยู่ครับ โอ้โห อยู่ครับ โอ้โห ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ ไอ้พุก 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 โอ้โห พอแกงแล้วครับ ไป เรียบร้อยครับ เต็มเต็ม
พอละ พอแล้ววันเนี้ย
วันนี้พอ ไป กลับกันนะทุกคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับผม สำหรับการหาหนูคืนนี้เรียบร้อย ไป พอแกง
ให้แม่ยายแกง
โอ้ย ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ